เขาบอกผมว่าผมดีเกิน
อ๋อคำเลิกแบบเบสิก
ใช่
เธอดีเกินไปโอ้โห
ใช่เขาบอกผมดีเกินไป
เธอดีเกินไปชอบคนเลวหรือไงฮะ เออชอบคนดีๆไม่ชอบ
ใช่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
อันนี้เล่นอะไรเนี่ยลงแรง
ครับผม
สองคนเหรอ
ครับ
ไป
ไปครับพี่
ทำไมนายแรงเยอะจังอ่ะเดี๋ยวกลัวนายแรงตกนะเนี่ย
โอ้โหเกินไปพี่
เอา
ผมใจ
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเล่ครับพี่
อ๋อชื่อเล่โอเล่
ครับผม
ทำไมต้องตั้งชื่อให้มันอยู่สูงๆมันเป็นสไตล์การตั้งชื่อเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่แต่เขาทำได้พี่
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยนายมาให้หัวใจได้ไงเออบ้าเปล่า
โอ้โหพี่โอ้โหเกิน
เอออย่าไปให้ใจใครง่ายๆดิ
จบละ
เอา นายจะลงไหนเนี่ย
แล้วแต่พี่เลยครับ
เอา ลงไปในใจนายได้หรือเปล่าเฮ้
โอเค สิแบบปึ๊บ
เฮ้ยมันลงก่อนเราอ่ะ
โอ้พี่เอาไงดีอะพี่
เอาไงดีเฮ้ยเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่
โลก ไม่ได้เป็นที่เลยเป็นที่เลยไม่เห็น
หาปืนก่อนแล้วตอนนี้
โอเคพี่โอ๊ยตกใจ
เขาเรียกว่าถ้าได้ปืนแล้วเขาแบบว่าอะไรนะห้ามแบ่งปืนกันต้องแบบใช้ปืนใครปืนมัน
ใช่เหรอพี่
เอาก็ไม่อยากใช้ปืนร่วมกับใครแต่อยากใช้ใจร่วมกับเธอฮันเน่
อุ้ยเกินไป
โคตรเฉียบอะครับ
โอ้ย
เฮ้ยมีคนยิง
อืม อยู่ไหนอะ
ทิศไหนวะ
อุ้ย
SE เดี๋ยวเราไปดูแป๊บหนึ่ง
มันยิงพี่เหรอหรือมันยิงไอตัวข้างบนมัน
มันยิงกันอยู่เดี๋ยวนะ
พี่คือไปดูไหมอะ
มันช่างเฮ้ยมันอยู่ข้างบนนายเห็นไหม
ไหนพี่
มันอยู่เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็อยู่ในโรงงานอยู่ตรงบันไดนั่นไงเห็นไหม
อ๋อผมเห็นแล้วพี่
สองตัวสองตัว นายระวัง นายดูทางนี้เดี๋ยวเราไปดูทางซ้ายโอเคนะ
โอเคพี่มันวิ่งมาแล้วพี่ ดาวหนึ่งพี่
สวยสวยสวยอุ้ยนายสุดยอดไปเลยแล้วอีกตัวล่ะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ นั่นไงพี่สวยยิงมันเลยพี่
เรายิงอยู่มันเจ็บหนัก
สวยพี่สวย
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
สวยพี่ พี่ระวังพี่
มันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักแล้ว มันวิ่งไปฝั่งนายไหม
ไม่ไม่ไม่พี่
อ๋อมันหายไปไหนวะอ๋อมันเข้าไปในกล่อง
อยู่ใน แตกพี่หัวแตก
สวยสุดยอดไปเลย
พี่โอ้โหอะไรเนี่ยโหดเกินไปละ
เฮ้ยเราได้คนแบกแล้ว
โหดเกินไปละ
นี่แหละนะ
ผมแบบ
เราค่อยแบบอุ่นใจหน่อย
อ๋อดีใจเลย
แต่จริงๆแค่นายไม่เล่นโหดขอแค่มีนายเราก็อุ่นใจแล้ว
อุ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นดิ ผมแบบเป็นสิบไอโอเคเลยนะเนี่ย
นะเป็นสิทธิ์ Are you okay
ไม่ว่า ใช่ผมเป็นสิบไอโอเคเลยเนี่ย
นายก็ขี้โม้เหมือนกันนะเนี่ย
หัวแตก โอ้โหโหผมไม่ได้โม้พี่อันนี้พูดจริงเลย
โอ้โหเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนายช่วยหน่อย
โอเคพี่อยู่ไหนพี่พี่
ทิศ E ครับมันอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะที่มันจะมีอันนั่นแหละนะ
<laughs> อันไหน
อยู่ข้างไอ้เสาแดงอ่ะ
ไม่ฮะเฮ้ยผมเจอแล้วพี่มันวิ่งมาหาพี่แล้วตัวหนึ่ง
ไหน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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
มัน เอ้ยพี่ยิงมันเลย
ยิงเปิดจุดนะครับ
ได้ปะ
แต่อีกตัวไม่รู้นะ
เดี๋ยวผมอ้อมให้ผมอ้อมให้พี่พี่
เฮ้ยอีกตัวอยู่ข้างบนครับ ไหนมันจะ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งระวังนั่นไงมันกระโดดอยู่นะ
ผมเจอแล้วพี่
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงเสานั่นไง
ผมเห็นแล้ว
เออมันล้มยัง
เฮ้ย เมื่อกี้ติดหัวแล้วมันไม่ดาวอ่ะมันติดหัว190อ่ะ แตกนะพี่
สวย
Okay.
ตรงเสาแตกแล้วใช่ไหม
อืม แตกหมดพี่
เฮ้ย นี่แหละสุดยอดไปเลย
ผมผมก็จะแตกเหมือนกันพี่ผมก็จะแตกเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนายขอแค่นั่นแหละ
อะไรนะ
แล้วนายเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ผมไม่ได้เรียนแล้วพี่
อ๋อทำงานแล้วเหรอ
ไม่ไม่พี่นอนเล่นพี่
ฮะนอนเล่นเกม
นอนเล่น
เฉยๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับนอนเล่นเกมที่บ้าน
สุดยอดไปเลย แล้วนายแบบมีแฟนยังอ่ะ
แฟนเหรอพี่ ไม่นะก็มีแต่คนคุยนะอืมเพราะพอดีเรา
อ๋อมีคนทักมาจีบอยู่เหรอ
ได้ก็แบบคนมาหล่ออ่ะพี่เออ
เฮ้ยแสดงว่านายหน้าตาไม่ธรรมดาแน่นอน
เฮ้ย
นี่เราได้พุ่มไม้แล้วไป
โหชื่อในเกมพี่เนาะพี่ไม่รู้จักตั้งเหรอ ฮะ
มันขมคอดีใช่ไหม
โหผมคอเลยเหรอ
กลิ่นถุงเท้าอ่ะมันขมแต่กลิ่นไอรักจากผมไม่มีขมแน่นอนฮันแน่
หวานเชียร์มดแดงจอละ
ไม่อยากให้ขึ้นจอแต่อยากให้ไปขึ้นใจ
โอ้โห คือ number one number god แห่งวงการ Free Fire แล้วเนี่ย
เอาเราเป็น number one แห่งมุกเสี่ยวอ่ะ
อ๋อ อ๋อเอาไปจีบสาวอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่เอาไปจีบนายเนี่ยนะ
โอ้โหจีบผมเลยเหรอ
ใช่
ยากหน่อยนะ
เอา ไม่เป็นไรหรอกเรามันท้าทายดี
อ๋อ ก็คือ
เอาแล้วคนมาจีบไม่ชอบสักคนเลยเหรอ
อะไรนะพี่
คนที่มาคุยด้วยไม่ชอบสักคนเลยเหรอ
ไม่พี่คือแบบยังไง
เอา
คือแบบผมยังไม่อยากจะมีแฟนพี่คือแบบ ตกต้องการอยู่คนเดียวพี่ต้องการโลกส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ๋อต้องการอยู่คนเดียว
คือแบบถ้าผมมีแฟนไปผมทำอะไรไม่ได้เลยอะพี่ต้องแบบคุยกับมันอย่างเดียวเลยอะ
ก็นึกว่ารอเราอยู่
อ๋อ เกิดไป เกิดไป เผื่อมีตัวอะไรเงี้ย
เฮ้ยอะไรนาย โอ้ต้องมีการจูๆด้วย
มีตัว ใช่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 พี่
อ๋อกลัวมันได้ยินเสียงเราคุยกันเหรอ
พี่ตรงนี้มีตัวช่วยผมหน่อย
ได้ ไหนอ่ะ
เนี่ยแหละมันอยู่แถวเนี้ยแหละผมเห็นวิ่งมาแถวเนี้ย
ไม่ต้องระบุตำแหน่งด้วยเดี๋ยวเราเดินไปแล้ว
พี่ขึ้นมาหาผมแน่เลย พี่ขึ้นมาหาผมจริงด้วย
ใจเย็นนายใจเย็นเอาแล้วเอาแล้ว
พี่โด นหัวว่ะยิงมาเลย
อ๋อมีคนยิงเรานาย
ไอยพี่ยังเยอะเลย พี่จุกแล้ว
มันอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยยิงยากว่ะ
เฮ้ยพี่ตรงนี้
มันมีตรงไหนอีกวะเนี่ย
โคตรเยอะเลยพี่
หมอบข้างบนหมอบแล้วนายระวังมันมีเยอะมากอ้อมทิศ
เฮ้ยผมว่า ตายสองเลยไหมพี่เอ้ยพี่ชุบมันอยู่
ใต้เตียวอ้าวเฮ้ย
สวยพี่
เฮ้ยมันจะแตกแล้วนี่
สวยพี่
มันขึ้นไปข้างบนน่ะ แตกหมดตี้เข้าวงก่อนนายเข้าวงก่อน
โอ้โหพี่โหดเกิน
อุ้ยดูตาล่าแป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่มีอะไรเลยช่างมัน ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วพี่ลงมา ไปแล้วพี่ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพี่หยอง
ไป เฮ้ยมีคนดักว่ะ
ตรงไหนพี่
ตรงมุมเหลี่ยมนั่นน่ะเห็นไหม
เออพี่เออเออเออมีปืนอะไรหน่อย
โอ้ VSS บนนี้
ดาวหนึ่งพี่
มองไม่เห็นมันตั้ง
เฮ้ยพี่ผมดาวชุบได้
แตกหมดตี้
เฮ้ย ชุบผมได้พี่ ได้ละสวยสวยเก่งดิเอ้า
เอากดผิดกดผิดกดผิดโทษโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไอพี่ข้างหน้ามีตัวเห็นไหมฮะ
ไหนมองไม่เห็น
มันวิ่งลง
ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว ม็อบ
สวยพี่สวย
บอกแล้วเรามีทะลุไอวอล เฮ้ยเฮ้ยเข้าวงก่อน
ไปพี่เขาวงก่อนเขาวงก่อน โอ้ยพี่อยากสวยพี่
เอา <laughs> มันดันหันมายิงเจไม่เป็นไรโอเล่ไปต่อเลย
แตก ผมไปไม่ได้มันดัก
เรามาได้แค่นี้แหละ สู้ๆนะโอเล่เป็นกำลังใจ
ใครพี่ อุ้ยอุ้ย
เอาละฮะตอนนี้นะทางด้านโอเล่โยนยิงหลังไปอุ้ยตั้งไอวอลเกือบไม่ทัน ลุ้นแทบตาย อ้าว เฮ้ยเขา
มันโดนข้างหลังยิงแน่
จะกระโดดยิงนะครับ เอาแล้วครับโอเล่สู้ตายโอเล่โอเล่โอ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 อ้าว
เออพี่ โอ้ เมื่อกี้ผมวิ่งติดรั้ว มันโกแน่เลย
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ
พี่ชอบแบบไหนอะ
ฮะ
พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
เอา ชอบผู้หญิงแบบไหน
ใช่สเปกอะสเปกอะพี่
ชอบอ๋อชอบผู้หญิงตลกคุยด้วยแล้วสนุกอะไรงี้
อ๋อตลก
แล้วโอเล่อะ
อืม แบบเอาแบบแค่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็พอพี่
โอ้แค่อยู่ได้เรามีความสุข
ใช่สวยไม่สวยค่อยว่ากันใหม่ศัลยกรรมได้ทุกวันนี้
เขาเรียกว่าเราต้องลองคุยดูก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่เราต้องเอาแบบ
เออพอเราแบบคุยแบบเจอคนที่ใช่อ่ะสเปคที่คิดไว้มันก็หายไปหมดเลย
ใช่
สุดท้ายก็เหลือแต่คนที่ใช่นี่แหละนี่
ใช่พี่มันทิ้งผมอะพี่
อะอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้ผม
เอ้ย
เอาอ๋อเคยมีแฟนมาแล้วเหรอ
มันทิ้ง มาเลยพี่แม่ผมไม่ใช่แล้วแล้วแบบจริงจังละ
อ๋อโดนแฟนเก่าทิ้งเอาโอ้กี่ตุยตีวะเนี่ย แล้วโอเล่นี่สมัยเรียนนี่ชอบวิชาอะไรอ่ะ
เอาตรงๆเลยนะ
อ่า
เกลียดทุกวิชาพี่
เกลียดทุกวิชา
ใช่
ไม่มีสิ่งที่ชอบเลยล่ะ
ไม่พี่
ถ้าไม่รู้ว่าจะชอบอะไรก็มาชอบเราก็ได้นะฮะ
โอ้โอ้โห โอ้โห เรื่องมันเศร้าอ่ะพี่
เอาเรื่องมันเศร้าเป็นไงเป็นไงอยากรู้
แต่ก่อน ผมไม่เรียนนะพี่
แต่ก่อนเป็นไงอ๋อเป็นเด็กเกเรอะไรเงี้ย
ผมโดดเรียน ใช่
โดดเรียนแล้วเป็นไงต่อก็เลยไม่ได้เรียนเลย
ใช่พี่ใช่พี่ คือแบบยังไงอะ ก็แบบ โดดเรียนบ่อยเกินแบบ จนแบบ พ่อแม่แบบต้องเอาออกเรียนเลยอะพี่
อ้าวแล้วพ่อแม่ไม่ว่า
ไม่ว่าพี่
อ้าว พ่อแม่ใจดีจัง
เอ้ยพี่ผมเจอละมันมาละ
เดี๋ยวแป๊บนึงยังมองไม่เห็นไหน
เอ้ยมันอยู่หลังต้นไม้พี่ทิศอีมันเห็นผมละ
เห็นละเห็นละ
มันเห็นผมละเยอะนะพี่ พี่มันมีสองตัวเลยเนี่ย
นั่นไง
ใช่พี่ยิงมันเลยมันอยู่บาริ
วิหลุดแมปว่ะตัวหนึ่งหลุดแมปช่างมัน
แค่พี่มันอยู่ข้างหน้าผมสองตัวเลยบาริเจาะไอ้วอลเลยพี่
ไหนไอ้บอลเนี่ยนะ
โอ้ของตัวหนึ่ง
ม็อบ
จริง
มันมีตัววิ่งไปข้างหน้า นั่นไง
ข้างล่างเลยครับ แตกไหมพี่
วิเรานี่แหละจะแตกเดี๋ยว
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า อย่าบอกนะว่าโอ้โหมันมีสองตี้เลยเหรอ คือโหดหลายแต่เนาะโอ้ย
เฮ้ยพี่ข้างบนก็มี
ใช่เราว่าอยู่ทำไมมันยิงทะลุหินได้
โอ้พี่รีบแตกคือ
มันลุมอ่ะ
อ๋อมันลืม
โอเล่ไม่สกัดหลังให้เลย เอาแล้วโอเล่นี่เคยมีแฟนด้วยเหรอ
เคยมีพี่
แล้วก็เลิก
ได้
ทำไมอ่ะอยากรู้เหตุผลน่ะ เอ้ยยิงก่อนก็ได้ยิงก่อนก็ได้เราค่อยบอกเหตุผล อีกนัดหนึ่งอีกนัดอีกอ่ะอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งของจริง
เฮ้ยทำไมมันไม่แตกอ่ะ
ปักปัก ปัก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 เอ้าหัวเฉย
หมดแต่เฉยงงนะ
มันออกมาให้ยิงเฉย
เขาบอกผมว่าผมดีเกิน
อ๋อคำเลิกแบบเบสิก
ใช่
เธอดีเกินไปโอ้โห
ใช่เขาบอกผมดีเกินไป
เธอดีเกินไปชอบคนเลวหรือไงฮะ เออชอบคนดีๆไม่ชอบ
ใช่ เออคนที่ไม่ชอบ เป็นโรคจิตไงผู้หญิงพวกเนี้ย
อ้าวใจเย็น
เอาไงดีเนี่ย
สถานการณ์ตึงเครียดรอก่อนไม่เป็นไรเฮ้ยเหลือ3คนละตีหนึ่งปะวะ
ไอตัวนี้มันตายยัง
เฮ้ยไอ้บอยบอย
พี่โอ้
ไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ